พนี้เป็นภาพเมื่อกี้ที่เราเป็นใช้เป็น background อาจารย์ส่วนมากเล่าให้ฟังนิดนึงเป็นอะไรยังไง
อ๋อจากไตรภูมิอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9นะครับ
ครับผม
ชื่อภาพก็คือจากฟากฟ้า สู่แดนดิน
ครับผม
นะครับก็คือจากท้องฟ้าลงมาผมเนี่ยจัด composition เป็นรูปสามเหลี่ยม
อืม
จากสวรรค์อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของอาทิตย์กับพระจันทร์เหมือนกัน
อ่าครับ
แต่ก็เป็นพระราชลัญจกรแล้วก็เป็นตาประจำในแต่ละช่วง
ครับผม
ที่พระองค์ท่านมีงานอย่าง งานตัวนี้เป็นงานพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเมื่อปีครบรอบ50ปี
อ่า
เมื่อ 2539 นะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นพระราชลัญจกรเพื่อเสด็จลงมาจากฟ้า นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของช้างแก้วม้าแก้วจักรแก้วนางแก้วเนี่ย
อืม
จะเป็นภาพเป็นสัญลักษณ์ทั้งหมดมีทั้งพระอาทิตย์มีทั้งพระจันทร์ นะครับเพราะงานผมเนี่ยส่วนใหญ่จะมีพระอาทิตย์กับพระจันทร์เป็นหลัก
เป็นงานไทยมันต้องมีเป็นงานมงคลมันต้องมี
ใช่ครับแล้วก็ ผมก็จะจัดวางเป็นโบ เหมือนเสด็จลงมา
ครับผม
เสด็จลงมา
อาจจะเด่นเอาเหมือนพระพุทธเจ้าลงเวลา
ลงมาจากดาวดึงส์
ลงว่า เราดึง
ลงมาจากดาวดึงส์จะมาเป็นพปลจะมาเป็นในหลวง
อันนี้ก็เป็นภาพที่พระองค์ทรง วันแรกราชาภิเษกใช่ไหมอาจารย์เอามา
ใช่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  วิธีบรมราชาภิเษกเนี่ยนะเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม
แผ่นดินโดยธรรมอ๋อ
เพื่อประโยชน์แห่งมหาชนชาวสยามเนี่ยนะ
ก็มีครุฑรองอยู่ครุฑยุทธนาค
มี ใช่ใช่เป็นรักของพระองค์แล้วก็ ข้างล่างนี่ก็คือเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแต่ผมจะทำด้วยเป็นสีทองนะครับ
ประเทศไทยแผ่นดินธรรม อ๋อ โอเค แผ่นดินทองอันนี้ก็เป็นเรื่องราวประวัติที่ท่านทำ
ทำแล้วก็อันนี้ผมจะแบ่งเป็นสองซีกก็คือ
กรณียกิจ
ซีกนี้ชาติ
ครับผม
อันนี้ศาสนาอันนี้พระมหากษัตริย์
อ๋อ อ๋อเป็นสถาบันเลยเป็นรวมเอา
ใช่ เป็นสามสถาบันเพราะผมจะเขียนสามสถาบันเนี่ยเป็นหลักส่วนใหญ่นะครับอันนี้
ครับผม อันนี้ชาติแทนด้วย
แทนด้วย
พระ
ผ่านรัฐธรรมนูญ
พระพานแว่นฟ้าผ่านแว่นฟ้ามาพระมนูญ
ผ่านที่รัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็มีสีธงชาติ นะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงต่างๆเนี่ยนะครับ
อ๋อตาประจำกระทรวง
ตาประจำกระทรวงกับ ไอเป็นในตัวพวกนี้มันจะมีเรื่องราวอย่างเช่นอันนี้พิธีแรกนาขวัญ
อ่า
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ครับผม
เนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขอะไรเงี้ยมันจะมี
คือบางตาอาจารย์ก็ออกแบบเอง
แต่
บางรูปบางอะไรลักษณะ
ออกแบบเองทั้งหมดแต่ว่าเป็นเพียงแต่ว่าเราต้องอ่านว่าเรากำลังจะทำอะไรอย่างเช่นอันเนี้ย
ครับผม
ทหาร
อืม
อันนี้มีทหารมีตำรวจมีนี่ข้าราชการนี่ตาคุด
อ๋อ
นะครับนี่จะมีเนี่ยนี่ประชาชน
ครับผม
ลูกเสือชาวบ้านอะไรเงี้ยมีชาวบ้านมีชาวเขาอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น
อันนี้มีศาสนาด้วย
ศาสนา
ต่าง
อันนี้ศาสนาคริสต์อันนี้ศาสนาพราหมณ์
ๆอันนั้นเป็นซิกนะเป็นดาว
ไอ้
เอาพราหมณ์เอาประมาณนี้อาจารย์
เนี่ยเป็นเรื่องศาสนาอันนี้ เกี่ยวกับเรื่องดนตรีอะไรเงี้ยอันนี้กระทรวงศึกษาเนี่ย มันจะมี
ครับผมตรวจ
ตอนนี้ไม่ได้ดูนานอันนี้กระทรวงสาธารณสุข
อ่าแล้วกนกข้างหลังมีพญานาค ใช่ไหมอันนี้เป็นพญานาคนะอาจารย์
ใช่ใช่ท่านเกิดปีมะโรงอ่ะ
อ๋ออาจารย์ก็เลย
รัชกาลที่ 9 ท่านเกิดปีมะโรง
อ๋อก็เลยเป็นหัวจะอยู่ด้านนู้น
หัวด้านนี้
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลายกนกลายไทย
เป็นลายไทยผูก
อาจารย์ก็ใช้พื้นแดงเป็นแดงชาติ แดงไอ้สี
ออกสีน้ำตาลตุ่นๆหน่อยแล้วก็ทำเป็นลวดลาย
อ๋อ วันนี้สวยมากเลยอาจารย์
ทำเป็นลวดลาย
อันนี้สวยมากเลยนะเป็นภาพใหญ่เหมือนกันอันนี้เคยจัดแสดงนะครับภาพนี้
อันนี้เคยไปจัดแสดงอยู่ครั้งหนึ่งใน งาน เนื่องใน เป็นจิตรกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9เนื่องในโอกาสฉลองศิริราชสมบัติ
ครบ
50 ปี
กาญจนาภิเษก
เมื่อปี 39
39ใช่ปีกาญจนาภิเษก
ใช่ใช่อันนี้
ก็มีร9
ใช่ใช่
มีครุฑยุคหน้าเป็นงานไทยสวยอันนี้เทคนิคก็เป็นอะคริลิกเหมือนกัน
ก็เหมือนกันนะเป็นสีอะคริลิก
วันนี้อาจารย์ลงแบบ
เป็น
background เป็นเส้นเส้นนี้ลง
ก็คือ เพื่อไม่ให้มันถ้ามันเป็นพื้นเหลืองธรรมดาหรือเขียวธรรมดามันก็จะจืด
มันจะจืดไป
แล้วก็ทำให้มัน
อ๋อก็คือใช้เส้นธรรมดา
ให้เส้นให้มันไหว
ให้มันไหวให้มันเคลื่อนที่
คือใช้เส้นนำสายตาให้รู้สึกมันพลิ้ว อันนี้พลิ้วด้วยเส้นอันนี้พลิ้วด้วยลวดลาย
อ๋อ โอเค
อันนี้เป็นลวดลายอย่างเนี่ยเส้นนี่ก็พลิ้วอย่างทำเป็นรูปกลีบบัวเนี่ย
ครับผม
ก็ทำเป็นลักษณะเป็นเส้นเพื่อให้เส้นเนี่ยมัน
อืม
ให้ภาพรู้สึกมันเคลื่อนไหวมัน หายใจได้อ่ะ
ดีครับดีครับ
แล้วเราก็จะแสดงด้วยลักษณะของการผูกลาย กระหนกขึ้นไป
ได้
คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับผมทำเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว สองข้างจะไม่ดูคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน
แต่ว่าทำให้สมมาตรกันซ้ายขวาแต่ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ไม่เหมือนเลย
ก็คือเป็นงานไทยแหละซ้ายขวา
ใช่ใช่
ซ้ายเป็นอันหนึ่งขวาเป็นอันหนึ่งอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่
สดเหมือนกับอาจารย์ออกแบบเจดีย์เมื่อกี้เป็นสี่ทิศ
ครับครับ
เป็นคอนเซ็ปต์
จะไม่เหมือนกันผมทำงาน
ได้
ซ้ายขวาไม่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นพุ่มไม้ทองพุ่มไม้เงินอะไรใน
อ๋อ
พระราชพิธีอะไรเงี้ย
ครับผม
นะ
อาจารย์ก็ลงไว้พวกนี้ก็คือกว่าจะมาก็ต้องศึกษา เรื่องราวรายละเอียด
ซึ่งโอ้โหสมัยก่อน
อันนี้น่าจะบอกเด็กให้รู้ว่าคือถ้าจะทำเนี่ยควรต้องศึกษาให้ถูกต้องว่า
ผมนี่ต้องอ่านหนังสือเป็น
เป็นตั้งใช่กว่าจะภาพออกมาได้
ตั้งๆเลยนะ แล้วสมัยก่อนเนี่ยหนังสือเวลาอ่านผมต้องไปอ่านหอสมุดแห่งชาติ
ต้องไปนั่งอ่านจ
ไปนั่งจด
ดสเก็ต
จดแล้วบางทีก็ไปหอสมุดศิลปากรบางทีก็พระ
แต่ไม่ก่อนไม่มีมือถือก็จะสเก็ต
ไม่มี บางทีก็พระราชวังหนำจันทร์บางทีก็ต้องเดินไปถ่ายก๊อปปี้มาว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อใช่เพราะว่ากว่าจะมาเป็นชิ้นหนึ่งก็ไม่ใช่ธรรมดาก็ต้องใช้
ซึ่ง โอ้สมัยก่อนยากมากมันเราไม่มีสิทธิ์เลยอย่างเช่นรูปในหลวงรูปเนี้ยเราจะเอาได้ไงอ่ะ
เราจะไปหาต้นแบบมาจากไหน
ต้อง เดี๋ยวนี้ search ดูใน
เดี๋ยวนี้มันมีใช่อินเทอร์เน็ตมันมี
search ดูในเน็ตนี่มันมีหมดสมัยก่อนนี่ต้องไปหารูป
แต่เดี๋ยวนี้ อย่างตาพระราชอลัญญกรจริงๆเขามีความหมายนะ
อ่า ใช่ใช่
เขามีเคยอธิบายว่ามีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งจริงๆสมัยก่อนเนี่ยการทำงานมันจะซับซ้อนมากกว่าสมัยนี้ซึ่ง
ต้องมาดู ใช่ แล้วก็ควรทำให้ต้องถูกต้องด้วยตามออกมาเพราะว่ามันจารึกไว้
ใช่ ใช่ใช่แล้วมัน มันลำบากกว่าเดี๋ยวนี้เพราะว่าในการทำเนี่ยมันต้องศึกษาจริงหนังสือนี่เต็มที่นอนเลย
อืม ได้ครับสวยครับงานนี้สวยถือเป็น masterpiece อีกชิ้นหนึ่งของอาจารย์เลยเนาะ
ขอบคุณมาก แต่ว่าก็เคยมาแสดง
คนไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน
เดิมเนี่ยมันอยู่ตรงข้างล่าง
อันนี้ย้ายขยับ
เพราะว่าไอ้รูปนั้นเอามาแล้วเข้าไม่ได้
เนี่ยพอเห็นงานอาจารย์แล้วโอ้โหไทยประเพณีที่อนุรักษ์อย่างดีเลย
ครับก็
สวยสวยได้งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตอนท้ายนิดนึงนะครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับครับ
อาจารย์ครับอยากจะถามในฐานะที่เป็นศิลปินแล้วก็ทำงานสร้างสรรค์มาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยอาจารย์อยากจะฝากบอกศิลปินรุ่นใหม่ หรือคนที่กำลังทำงานศิลปะว่าอะไรยังไงบ้างไหมครับ
อ๋อคือเอาทัศนะส่วนตัวจริงๆนะครับ คือผมก็ไม่ได้เป็นศิลปิน ผมก็ไม่ได้เป็นช่างเขียนผมก็เป็นผมก็คือตัวผม คือจะเป็นคนที่ ทำงานศิลปะโดยที่ผมไม่ได้หวังนู่นหวังนี่ แล้วก็ คล้ายๆมันเป็นวิถีชีวิตจริงๆเหมือนคนทุกวันต้องกินข้าว ต้องหายใจ อันนี้มันเป็นวิถีชีวิตแล้วผมก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำผมก็ทำมาตั้งแต่จำความได้เนี่ย ตั้งแต่จำความได้เนี่ยผมก็เริ่มทำงานศิลปะแล้วก็มีปั้นรูปเขียนรูปอะไร ผิดผิดถูกถูกจนกระทั่งตอนหลังก็เข้ามาเรียนในสถาบัน ทั้งมหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วก็โรงเรียนเพาะช่าง แต่ว่าถ้าจะถามว่าถ้าอยากจะฝากอะไรกับศิลปินรุ่นใหม่ๆก็คือจริงๆแล้ว ทุกอย่างมันต้อง สะสมความรู้จน
ครับ
มีองค์ความรู้ในตัวแล้วเราถึงจะสร้างงาน นะครับซึ่งจริงๆตัวนี้ผมว่าประสบการณ์เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด อันนี้ผมก็เอาสิ่งที่มันเป็นองค์ความรู้ในตัวผมในหลายๆ สาขาเนี่ยเอามาทำเป็นงาน นะครับ
วินัยในการทำงานมีผลนะครับสำหรับศิลปินการดำรงชีวิตเป็นศิลปิน อย่างอาจารย์เล่าให้ฟังว่าตื่นเช้ามาก็ทำนู่นทำนี่แล้วก็มาทำงานศิลปะตอนบ่ายอาจจะไปทำป้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมวินัยในการทำงานแต่ละคนควรต้องมีไหมครับ
สมัยก่อนผมทำงานผมมีวินัยนะคือวันทั้งวันเนี่ยเราจะต้องกะว่าทำได้แค่นี้ แล้วพรุ่งนี้จะทำต่ออะไรแต่ขณะเดียวกันในช่วงที่เครื่องจักรกำลังเดินเนี่ยก่อนที่จะเลิกเราจะต้องบันทึกว่าพรุ่งนี้ตรงนี้เราจะ ทำอย่างไร
เราจะต่อยังไงเราจะทิ้งอะไรไว้
จะต่อยังไงเพื่อให้ต่อติด
อ๋อ
นะครับแต่ปัจจุบัน อาจจะด้วยอายุหรืออาจจะด้วยวิธีคิดเนี่ยผมก็จะเปลี่ยน ก็คือ ต่อได้เลย คืออย่างผมทำค้างเนี้ยผมก็อาจจะมามองเดินมองซ้ายมองขวาทั้งนิดแล้วก็ทำต่อได้เลยในทุกๆงาน และงานผมจะไม่เสร็จสมบูรณ์ภายในวันเดียว
อืม
อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานมันก็มีบ้างงานเล็กๆน้อยๆงานเขียนสีน้ำเขียนอะไรสนุกสนุกอะไรมันก็ประเดี๋ยวประดาว มีปาดเกยองบ้างอะไรบ้างแต่ว่า บางคนนี่เขาจะแบบ กำหนดเป๊ะเลยตายตัวแต่ชีวิตผมไม่ตึง
อ่า ไม่ติดแต่เราควรต้องทำทุกวันเพื่อให้มือเราขยับเพื่อให้เรา
อ๋อที่ทำทุกวันเนี่ยผมว่ามันเป็นเหมือนมันเป็นวิถีชีวิตจริงๆนะ
วิถีชีวิต
ซึ่งจริงๆ ผมก็บอกว่าจริงผมไม่ได้เป็นศิลปินแล้วก็ไม่ได้อะไรเป็นเพียงแต่ว่าเป็นคนธรรมดาที่มันต้องเสพในสิ่งเหล่านี้ในทุกๆวัน
อืม
ต้องทำทุกวันทั้งเขียนอย่างไอ้วรรณกรรมเล็กๆผมก็มีนะผมก็เขียนผมหนังสือผมก็เขียนไว้เยอะ
ครับผม อ่า
นะครับ
ได้ก็คือหลายๆอย่าง
ก็คือหลายๆอย่างแต่ว่าผมก็ลักษณะเหมือนเป็ด
เราก็ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างแต่ว่าถามว่าโดดเด่นไหมก็ไม่โดดเด่นอะไรแต่ว่า ก็ไม่จำเป็นจะต้องโดดเด่นคือเราทำในฐานะที่เราทำแล้วเรามีความสุข
ครับผม
ถ้าผมสุขคนอื่นเขาดูเขาอาจจะมีความสุขแต่ถ้าเขาไม่มีความสุขก็ไม่เป็นไรแต่ว่าสุขของผมเนี่ยต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น
อืม
เท่านั้นเองครับ
ได้ แล้วสำหรับอาจารย์เนี่ยศิลปะ ในชีวิตอาจารย์ศิลปะคืออะไรครับผม
สำหรับศิลปะของผมมันเป็น ส่วนหนึ่งซึ่งมันเป็นชีวิตของผมจริงๆนะเฉพาะส่วนตัวนะ คือผมไม่ได้ทำงานเพื่อที่จะหวังนู่นหวังนี่ว่าจะหวังลาภยศหวังเงินหวังอะไรมันก็มีบ้างในช่วงที่ยัง
ยังดำรงตำแหน่งอยู่
อยู่ในวัยแต่ณ ปัจจุบันไม่ใช่แต่ว่า วิถีชีวิตจริงมันคือต้องทำ เพราะว่ามันเหมือนกับ ฟ้าเขาลิขิตมาเพราะว่าจริงๆในเรื่องนี้ มันอาจจะเป็นสายพันธุ์ด้วยเพราะว่าสายพันธุ์บรรพบุรุษของผมเนี่ยก็มีเป็นช่างเพราะว่า
ก็คือเป็นไงอ่า
มะม่วงพันธุ์เปรี้ยวปลูกที่ไหนก็เปรี้ยว
อ่าครับ
มะม่วงมันอยู่ที่ไหนมันก็มันอย่างนั้นสายพันธุ์เนี่ยมันก็มีและลูกหลานผมก็มี
มีผล อืม
ซึ่งมันในตัวนี้หนึ่งสายพันธุ์เนี่ยอาจจะมีส่วน นะครับแล้วก็ บุคลิกภาพส่วนหนึ่งการสะสมความรู้ ส่วนหนึ่งนะครับ มันก็มาเป็นองค์ความรู้
ได้ครับ ก็อาจารย์ยังมีความสุขกับการทำงานศิลปะทุกวัน
ครับก็ ทำทุกวันทำมากกว่าเที่ยว บางทีคนชวนไปเที่ยวผมบอกไม่ได้เพราะผ
<laughs> ติดงาน
มทำงานคือ งานผมก็ ไม่ได้รีบเร่งแต่ผมก็ถือว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้ผมตื่นมา ผมยังสามารถทำได้ผมก็ทำถ้าตื่นมาแล้วทำไม่ได้ผมก็จะเสียดายเวลาใช่ไหมครับงั้นผมก็จะใช้เวลาของผมเนี่ยให้เป็นประโยชน์
ใช่ครับ
แล้วก็บางครั้งอาจจะมีเป้าหมายวันนี้เอาแค่นี้
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำต่อ มันก็เหมือนกินขนมชิ้นหนึ่งเลยแต่ไม่ได้กินหมดในวันเดียวอาจจะกินต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อ่าครับ ได้ครับก็วันนี้ขอขอบคุณมากที่อาจารย์เปิดบ้านเปิดสตูดิโอพาผมชมงานวิธีการทำงานทั้งหลายแหละขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้มีความสุขกับการทำงานศิลปะตลอดไปขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ